สวัสดีครับทุกคน เวลาที่ไปเดินเที่ยวห้าง มีใครจำสิ่งนี้ได้ไหมเอ่ย และมีใครเคยอ้อนพ่อแม่ให้เล่นสิ่งนี้กันบ้าง และในคลิปนี้เราจะมาลองทำเองกันดูที่บ้าน ดูซิว่าเราจะทำได้หรือเปล่า มาเริ่มต้นด้วยการหาเศษเหล็กจากโซฟาเก่า แต่บอกก่อนเลยนะขั้นตอนการแกะเอาฟองน้ำออกเนี่ยมันเหนียวดีจริงๆ แกะยากสุดๆไปเลย เหล็กที่เราใช้ทั้งหมดในวันนี้ก็เอามาจากเจ้าโซฟาเก่าของเรา รวมไปถึงเอาจักรยานเก่ามาตัดต่อด้วย หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการตัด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 แล้วก็ตัด และวัสดุที่เราใช้ทั้งหมดในวันนี้ ก็เป็นวัสดุที่เหลือจากการใช้งานหรือว่าเป็นเหล็กเก่านั่นเอง เมื่อเราตัดเหล็กได้ตามรูปแบบที่เราต้องการแล้ว เราก็มาทำการเชื่อมต่อกันเลย หลังจากที่เชื่อมเหล็กประกอบกันเป็นรูปร่างแล้ว ก็มาเจียเก็บขอบให้มันสวยงาม หลังจากนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวอยากให้มันเสร็จเร็วๆอยากเล่นแล้ว และเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย น้องๆคนไหนชอบเล่นเกมขับรถมาสนุกกับพวกเราได้นะ